สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะ ดร.กัลยาณีประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวศรีสะเกษค่ะนำสื่อชมแตงโมรูปหัวใจเกิดกลางเมืองศรีสะเกษแห่งเดียวในไทยค่ะ เมื่อเวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ ที่สวนแตงโมจากใจชมัยมาศชุมชนวัดเลียบเขตเทศบาลเมือง อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ ดร.กัลยาณีธรรมจารี ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวศรีสะเกษได้นำคณะสื่อมวลชนลงพื้นที่สำรวจแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ซึ่งเป็นสวนของนายทันชนน ชาติเมธากุล กรรมการผู้จัดการบริษัทสุขภัณฑ์คริสติน่าประเทศไทยจำกัด เจ้าของสวนโดยมีพันเอกณัฐศรีอินทร์รองผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 6 พร้อมด้วยนายวารินทวีกัน นักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเกษตรและทีมงานร่วมนำเยี่ยมชมสวนในครั้งนี้ด้วยนายทันชนนกล่าวค่ะว่าตนสำเร็จการศึกษาจากคุนหมิงอินเตอร์เนชั่นแนลอะคาเดมี่ได้มาลงทุนทำสวนผลิตแตงโมเพื่อทำเป็นแปลงตัวอย่างซึ่งได้แนวคิดมาจากคุณแม่ชมัยมาศเพราะมีแรงบันดาลใจต้องการที่จะสร้างพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ให้เป็นทางเลือกของชาวเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษนอกจากจะมีหอมกระเทียมและทุเรียนภูเขาไฟที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกแล้วตอนนี้มีแตงโมรูปหัวใจเพิ่มอีกเพราะเกิดจากความชอบส่วนตัวที่เห็นแตงโมรูปหัวใจจากประเทศญี่ปุ่นก็คิดอยากลองทำในประเทศไทยให้มีคุณภาพเทียมเท่าของเขาบ้างเชื่อว่าคงสร้างมูลค่าเพิ่มให้แตงโมในประเทศไทยได้มากแตงโมรูปหัวใจหนึ่งเดียวในจังหวัดศรีสะเกษนี้ส่วนหนึ่งเกิดขึ้นจากการได้รับการส่งเสริมจากนายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษส่วนด้านวิชาการได้มีพันเอกณัฐศรีอินทร์รองผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 6 และทีมงานเป็นที่ปรึกษาในการร่วมคิดค้นวิจัยและพัฒนาอย่างจริงจังเริ่มตั้งแต่การสร้างแปลงทดลองเลือกสายพันธุ์แตงโมให้เหมาะสมกับอากาศของท้องถิ่นเตรียมดินให้เหมาะกับการเติบโตของแตงโมสร้างโรงเรือนให้เพื่อควบคุมอุณหภูมิเพราะจะส่งผลต่อความสมบูรณ์ของลูกแตงโมและยังสามารถป้องกันแมลงต่างๆรบกวนแตงโมที่นี่ปลูกแบบเกษตรอินทรีย์คือไม่ได้ใช้สารเคมีเพื่อเร่งการเติบโตใดๆทั้งสิ้นใช้วิธีปลูกในแนวตั้งโดยใช้เชือกขึงให้เถาของแตงโมเติบโตไปในทิศทางที่ต้องการหากปลูกในแนวราบจะดูแลได้ยากกว่า นายทันชนนยังกล่าวอีกค่ะว่า การคัดเลือกแตงโมให้มีขนาดเหมาะสมที่จะใส่ในบล็อกหัวใจที่เตรียมไว้ ต้องเลี้ยงให้แตงโมมีขนาดตามที่ต้องการก่อน แล้วครอบบล็อกเข้าไปรอให้แตงโมเติบโต ในระหว่างนี้ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด ไม่ให้มีความชื้นหรือไอของน้ำค้างอยู่ในบล็อกที่ครอบไว้ เพราะอาจจะทำให้แตงโมเน่าเสียได้ ต้องดูแลเอาใจใส่มากกว่าการปลูกแตงโมธรรมดาทั่วไปหลายเท่า แต่ก็คุ้มเพราะผลผลิตแตงโมรูปหัวใจ เป็นที่ต้องการของตลาดสูงมาก ราคาเป็นหลัก 1,000 บาทขึ้นไปต่อลูก โดยเฉพาะช่วงเทศกาลพิเศษต่างๆ การที่ตั้งใจผลิตแตงโมธรรมดาธรรมดามาเป็นแตงโมรูปหัวใจ เป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางใจมาก เพื่อได้ผลผลิตให้ทันต่อวันเทศกาลวันแห่งความรักในปีนี้ เพราะอยากส่งมอบความรักแทนใจให้คนไทยทั้งประเทศ ที่บอบช้ำกับเศรษฐกิจเพราะพิษโควิด -19 ด้วยแตงโมรูปหัวใจเพื่อให้เกิดมีพลังกายพลังใจ หัวใจก็เหมือนลูกแตงโม ภายนอกดูแข็งแรง ภายในมีเนื้อสีแดงหวานกรอบ อยากให้ทุกคนดูแลหัวใจของผู้ที่เรารักเช่น พ่อแม่สามี ภรรยาลูกหลาน ด้วยพลังบวกจากความรักที่แตงโมรูปหัวใจ New Normal มอบให้ชาวศรีสะเกษด้านพันเอกนัทกล่าวค่ะว่า ตนเป็นนายทหารลูกชาวนาได้ทุ่มเทการทำงาน ทั้งงานในหน้าที่ดูแลความมั่นคง และงานการช่วยเหลือประชาชน โดยที่ผ่านมาเล็งเห็นถึงปัญหาความยากจนของเกษตรกร จึงตั้งใจที่จะทำโครงการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบ โดยร่วมมือกับภาคเอกชน กลุ่มนักวิชาการจิตอาสา และเครือข่ายเกษตรกร 5 จังหวัด คือจังหวัดยโสธร จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดร้อยเอ็ด และจังหวัดอุบลราชธานี โครงการแรกคือโครงการปลูกแตงโมอินทรีย์รูปหัวใจ เริ่มต้นเมื่อต้นเดือนธันวาคม 2563 ที่ผ่านมา ได้สร้างโรงเรือนแบบปิด 2 โรง และสั่งบล็อกรูปหัวใจจากประเทศญี่ปุ่น ทั้งนี้ต้องการปลูกแตงโมอินทรีย์รูปหัวใจจำนวน 200 ลูก เป้าหมายต้องการให้เก็บผลผลิตได้ทันในวันที่ 12 กุมภาพันธ์นี้ เพราะมีความตั้งใจที่จะนำส่งไปมอบเป็นของขวัญแก่คนทั้งประเทศ ที่ร้าน Amazon Community Mall Active Park ปั๊มน้ำมันปตท.เมืองทองธานี กรุงเทพ ให้ทันในวันแห่งความรัก 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นี้การทำสวนแตงโมนี้เป็นแนวทางให้เกษตรกรเครือข่ายได้มาร่วมศึกษานำแนวทางกลับไปใช้ประโยชน์ให้ได้ผลสำเร็จเพื่อต่อยอดอาชีพได้ยั่งยืน แล้วขยายผลสู่เกษตรกรกลุ่มเครือข่ายด้วย ขณะที่ดร.กัลยาณีธรรมจารี ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวศรีสะเกษกล่าวค่ะว่าตนรู้สึกชื่นชมที่คนศรีสะเกษสามารถกล้าคิดกล้าทำเพราะแตงโมรูปลักษณ์ต่างๆส่วนมากจะเห็นได้จากต่างประเทศโดยเฉพาะที่ประเทศญี่ปุ่นแต่ขณะนี้ประเทศไทยสามารถผลิตแตงโมเป็นรูปลักษณ์ต่างๆได้แล้วไม่แพ้ประเทศใด และได้มีการเตรียมเป็นศูนย์เรียนรู้ในภาคการเกษตร เพื่อให้ชาวเกษตรกรได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ในนวัตกรรมต่างๆ นอกจากนี้ยังถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรแห่งใหม่ได้เป็นอย่างดี เนื่องจากอยู่ในเขตเมืองและสามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมได้ง่าย และสะดวกอีกด้วยค่ะ